ทุกคนอาจจะเคยรู้สึกว่าการใส่ซับไตเติลใต้คลิปแบบนี้เนี่ยมันยุ่งยากทำยากต้องไปนั่งตัดต่อต้องไปนั่งพิมพ์ทีละคำแต่จริงๆแล้วในปัจจุบันเนี่ยไม่ได้ทำยุ่งยากเลยครับเพราะว่ามันมีแอปพลิเคชันที่จับคำที่เราพูดนะครับแล้วพิมพ์เป็นซับไตเติลให้เราแบบอัตโนมัติเลยครับแล้ววันนี้นายตึ๋งหนืดจะมาแนะนำวิธีการใช้งานกันครับไปดูกันเลยครับ
และแอปพลิเคชันที่เราจะใช้ในการใส่ซับไตเติลแบบอัตโนมัติก็คือเจ้าแอป capcut ตัวนี้นี่เองนะครับ เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Play Store หรือว่า App Store นั่นเองนะครับ เอาละหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เรามาเริ่มเข้าใช้งานกันเลยครับ ในกรณีที่เราเข้าใช้งานครั้งแรกนะครับ ให้กดยอมรับอนุญาตต่างๆนะครับ หน้าตาของแอปพลิเคชันก็จะเรียบง่ายเลยครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราเพิ่มคลิปวิดีโอเข้าไปในโปรเจกต์ใหม่ก่อนนะครับ โดยกดเข้าไปที่ปุ่มนี้เลยครับ ถ้าใช้งานครั้งแรกก็กดอนุญาตไปเลย จากนั้นทางระบบก็จะเข้ามาในคลังคลิปวิดีโอที่อยู่ในมือถือของเรานะครับ เราก็เลือกเพิ่มคลิปที่เราต้องการใส่ซับไตเติลเข้าไปได้เลยนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นคลิปนี้นะครับ หลังจากเลือกเสร็จแล้วให้เรามากดที่ปุ่มเพิ่มที่อยู่ทางมุมขวาล่างนะครับ เรียบร้อยครับ คลิปวิดีโอที่เราเลือกเนี่ยก็จะเข้ามาในโปรเจกต์แบบนี้แล้วนะครับ และถ้าเราต้องการเพิ่มซับไตเติลให้คลิปนี้แบบอัตโนมัตินะครับ ให้เราสังเกตที่แถบเครื่องมือด้านล่างครับ และเครื่องมือที่เราจะใช้กันก็คือเครื่องมือข้อความตัวนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ หลังจากกดเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเห็นเครื่องมืออื่นเพิ่มเติมครับ และเครื่องมือที่เราจะใช้ก็คือคำบรรยายอัตโนมัติตัวนี้นี่เองนะครับ ให้เรากดเข้าไปเลยครับ พอกดเข้ามาแล้วก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมานะครับ ให้เราตั้งค่าตามนี้เลยครับ เลือกเสียงเป็นเสียงต้นฉบับนะครับ ส่วนเลือกภาษาเนี่ย ถ้าเพื่อนๆต้องการให้ซับมันขึ้นเป็นภาษาไทยก็เลือกเป็นภาษาไทยแบบนี้ได้เลย หรือว่าถ้าต้องการให้เป็นภาษาอื่นก็สามารถเลือกเข้าไปได้ครับ เลือกภาษาตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ หลังจากตั้งค่าในส่วนนี้เสร็จแล้วให้เรามากดที่ปุ่มเริ่มต้นที่อยู่ด้านล่างนะครับ ทางตัวแอปมันจะคำนวณซับไตเติลให้แบบอัตโนมัติเลยครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราก็จะเห็นว่ามันมีแถบซับไตเติลขึ้นมาแล้วนะครับ ในช่องตัดต่อนั่นเองนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถเลื่อนดูได้เลยนะครับ ว่าซับไตเติลที่มันคำนวณมาเนี่ยถูกต้องไหมนะครับและนอกจากนั้นนะครับ เราสามารถปรับตำแหน่งปรับขนาดของซับไตเติลของเราได้นะครับ โดยให้เรากดไปที่แถบข้อความซับที่เราต้องการแก้ไขนะครับ กดแบบนี้เลย หลังจากกดแล้วก็จะเห็นว่ามันมีกรอบแก้ไขนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนตำแหน่ง หรือถ้าเราพบว่าคำไหนเนี่ยมันคำนวณมาไม่ถูกต้องนะครับ เราก็สามารถกดเข้าไปแก้ไขได้เลยครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ เราก็สามารถพิมพ์คำพูดซับไตเติลที่มันถูกต้องได้เลยแบบนี้นะครับ จากนั้นก็กดเครื่องหมายถูก ง่ายๆเพียงเท่านี้เลยครับ ปรับได้ค่อนข้างเยอะและละเอียดมากๆเลยนะครับ และหลังจากที่เราใส่ซับและแก้ไขจุดต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเซฟคลิปนี้ออกมาในเครื่องนะครับ โดยไปที่สัญลักษณ์ลูกศรที่อยู่บริเวณมุมขวาบนนะครับ กดเข้าไปเลยครับ จากนั้นก็รอทางระบบนะครับ render คลิปออกมาในเครื่องเราสักครู่หนึ่งนะครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปของเราเนี่ยก็จะถูกบันทึกเข้ามาในเครื่องแล้วนะครับ จากนั้นให้เรากดที่ปุ่มเสร็จสิ้นที่อยู่บริเวณมุมขวาบนได้เลยครับ และเราก็ได้คลิปวิดีโอที่มีซับไตเติลแบบนี้ได้แบบง่ายๆแล้วนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่ทำคลิปวิดีโอและอยากมีซับไตเติลในคลิปนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึ๋งหนืดด้วยนะครับ นายตึ๋งหนืดจะนำอะไรดีๆแบบนี้มาฝากเพื่อนๆอยู่เรื่อยๆครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ